ได้รู้มันจะล่มตรงไหนมันจะได้รู้ไง
อ่าอ่า ขอจับมือนายไว้
ไม่มีการกลัว
ขอจับมือนาย
ไปยืนตรงนู้น นี่ ไปยืนตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นด้วยอยู่ตรงนู้นด้วย
นักเรียน นักเรียนมายืนตรงนี้มานั่งตรงนี้ มานั่งตรงนี้เพื่อนเพื่อนจะได้แบบ
My first love
มามาเถิบมานี้
เบา
ไม่ใช่เบาไป
อ่ะหันหน้าไปทางนู้น
ๆมันเบาไปแต่ได้แล้วของเอ็ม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 ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วนะ one two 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 two
เออเออ
สองหนึ่งสองสองสอง
ถ้ามันเยอะ
สลับกันปะล่ะ
สี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบ
ในเพลงใช่ป่ะแปด
ฮัลโหลฮัลโหลอย่าดังอย่าดังมากเลย
คนเยอะ
แล้วแต่
มันไม่ควรจะดังมากจริงๆมา
โอ้สิบเพลง ได้เลย อ่ะนักเรียนพร้อมอ่ะทุกคนเงียบ อ่ะ Endless Love นะครับจากเอ่อ original B flat เป็น key A flat อ่ะลองดูครับ ผิดปล่อยมันผิดไปนะผิดปล่อยมันผิดไปนะไม่มีเออผิดไม่ไม่เอาปล่อยมันไป
ค่ะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เข้าใจเข้าใจว่าเป็นวันแรก ได้ยินประมาณขนาดนี้ป่ะโอเคไหมครับใหม่ไหมได้ยินยัง
My love, there's only you in my life, the only thing that's right.
My first love, you're every breath that I take, you're every step I make.
I, I want to share all my love with you. No one else will do.
And your
Your eyes, your eyes, they tell me how much
eyes, they tell me how much you
you care.
care. Oh, yes, you will always be my endless love.
Endless love.
โอเคพอ